เป็นผู้ป่วยระยะไตระยะสุดท้ายต้องฟอกไตอยู่ ก่อนฟอกไตนี่คือทานยามาเยอะตั้งแต่อายุ 13 เป็นโรคหืดหอบเนี่ยค่ะ แล้วก็มาความดันอีก ดันจนเส้นเลือดสมองแตกผ่าตัดสมองมาแล้ว มารู้ตัวว่าเป็นไตเสื่อมเนี่ย อยู่ๆก็ค่าไตสูงขึ้นมาเลย หมอให้ระวังแล้วก็ระวังแล้วนะคะ พยายามไม่อยากจะฟอกไตให้คุมอาหารคุมอะไร ดูแลอยู่ 3 ปี หมอบอกให้เตรียมเส้นฟอกไต
ป่วยมาเป็นมีเบาหวานความดันเนี่ยมาก่อนเมื่ออายุ 42 ปีฉันหมดความหวังเพราะว่ารับ ทานยามานี่ 20-30 ปีแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่ทรุดลงมาครั้งสุดท้ายที่ฉันตกใจมากคือฉันบวมท้องนี่โตค่ะตัวเองนี่คงจะ หมดแล้วค่ะ มาโชคดีค่ะที่ฉันได้เจอกับเซอร์นิตินเบาหวานความดันจากการที่ไปตรวจคุณหมอบอกว่าอย่างนั้น ถ้าแม่ไม่หายหนูไม่เอาตังค์ ปรากฏว่า <coughs> เบาหวานความดันของฉันดีขึ้นแล้วก็ไอ้บวมท้องบวมเท้าบวมนี่ยุบไปหมดเลยค่ะ
รัติมาโสมินทุค่ะ เป็นผู้ป่วยระยะไตระยะสุดท้ายต้องฟอกไตอยู่ ก่อนฟอกไตนี่คือทานยามาเยอะตั้งแต่อายุ 13 เป็นโรคหืดหอบเนี่ยค่ะ แล้วก็มาความดันอีก ดันจนเส้นเลือดสมองแตกผ่าตัดสมองมาแล้ว มารู้ตัวว่าเป็นไตเสื่อมเนี่ย อยู่ๆก็ค่าไตสูงขึ้นมาเลย หมอให้ระวังแล้วก็ระวังแล้วนะคะ พยายามไม่อยากจะฟอกไตให้คุมอาหารคุมอะไร ดูแลอยู่ 3 ปี หมอบอกให้เตรียมเส้นฟอกไต เราก็หนีไปทาน สมุนไพรยาจีนบ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะ ก็เอาไม่อยู่ตอนนั้นนะคะ จนเรามีอาการ ไม่ไหวละทรมานรู้สึกอึดอัดในท้องแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนด้วย คุณหมอบอกว่าถ้าหากว่ามีคลื่นไส้อาเจียนนี่ไม่ไหวแล้วนะ ต้องฟอก เราก็เลยต้องยอมไปฟอกค่ะ ฟอกทีแรกก็สองครั้งอาทิตย์ละ2 ครั้ง แต่คุณหมอบอกว่าไม่พอก็เพิ่มเป็นอาทิตย์ละ3 ครั้ง ช่วงฟอกไตแรกๆเนี่ยจะ ทรมานนะคะทรมานนะคะฟอกไปก็ความดันตก ความดันตกระหว่างฟอกก็มีการอาเจียน ฟอกเสร็จกลับไปบ้านก็จะเพลียนอนไม่หลับเรียกว่ากระสับกระส่ายทั้งคืนนะคะ กว่าจะเข้าที่พอเริ่มรู้สึกค่อยๆดีขึ้นละต้องไปฟอกครั้งต่อไปอีกละ อาทิตย์หนึ่งก็จันทร์พุธศุกร์ต้องไปฟอกไต ฟอกไตเสร็จกลับออกมายังไม่ทันกลับถึงบ้านเลยค่ะอยู่โรงพยาบาลนั่งรอให้แฟนมารับ น็อก สลบไปเลยไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลยค่ะ ตื่นมาอีกทีอ้าวอยู่ห้องฉุกเฉิน คือไปไหนมาไหนเนี่ยไปคนเดียวไม่ได้จะต้องแฟนจะต้องไปประกบตลอด เพื่อนที่รู้จักนะคะก็ได้แนะนำให้เจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งบอกว่าเป็นสารอาหารบำบัดเซนนะ เป็นโภชนะเภสัช ลองทานดู เราก็ ไม่มีอะไรจะเสียละ ก็ลองทานตามที่เขาบอกนะคะ ก็ทานพอเริ่มทานนะสิ่งที่เราได้ขึ้นมาเนี่ยช่วงที่ฟอกไตความดันไม่ตก แล้วก็พอฟอกไตเสร็จก็รู้สึกเหมือนเป็นปกติ ไม่มีอาการอะไรที่ว่าจะอ่อนเพลียเวียนหัวคลื่นไส้ไม่มี ก่อนหน้าเนี่ยเราฟอกไตแล้วเนี่ยต้องข้ามถนนนะคะ มีสะพานลอยเนี่ยจำเป็นต้องข้ามเนี่ยเราก็ข้ามถึงจะข้าม แต่กว่าจะข้ามได้เหนื่อยมากเลยค่ะเหมือนจะขาดใจ แต่หลังที่เราจะมาเจออาหารเสริมตัวนี้นะคะ ข้ามสะพานลอยเนี่ยเดินขึ้นสบายมาก แล้วเวลาไปฟอกไตกลับเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย ขับรถไปเองค่ะ ทั้งไปและกลับ แล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยกับพอฟอกไตเสร็จกลับมาก็เหมือนปกติเลย ไม่มีอาการเดินทางไปไหนต่างจังหวัด ขึ้นรถลงเรือก็มีอาการเวียนหัวคลื่นไส้ รู้สึกชีวิตดีมากเป็นปกติ รู้สึก ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากเลยค่ะ ที่ทำให้เรามีชีวิตดีขึ้น ปัจจุบันนี้จากฟอก3ครั้งนะคะ ลดลงมาเหลือ2ครั้ง คุณหมอมาดูบอกว่าโอเค ทุกอย่างดีใช้ได้ ฟอก2ครั้งก็โอเคละ คิดว่าอีกหน่อยก็จะลดการฟอกไตลงไปได้เรื่อยๆค่ะ
ป่วยมาเป็นมีเบาหวานความดันเนี่ยมาก่อนเมื่ออายุ 42 ปีฉันหมดความหวังเพราะว่ารับ ทานยามานี่ 20-30 ปีแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่ทรุดลงมาครั้งสุดท้ายที่ฉันตกใจมากคือฉันบวมท้องนี่โตค่ะตัวเองนี่คงจะ หมดแล้วค่ะ มาโชคดีค่ะที่ฉันได้เจอกับเซอร์นิตินเบาหวานความดันจากการที่ไปตรวจคุณหมอบอกว่าอย่างนั้น ถ้าแม่ไม่หายหนูไม่เอาตังค์ ปรากฏว่า <coughs> เบาหวานความดันของฉันดีขึ้นแล้วก็ไอ้บวมท้องบวมเท้าบวมนี่ยุบไปหมดเลยค่ะป่วยมาเป็นมีเบาหวานความดันเนี่ยมาก่อนเมื่ออายุ 42 ปีฉันหมดความหวังเพราะว่ารับ ทานยามานี่ 20-30 ปีแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่ทรุดลงทรุดลงทรุดลงเรื่อยค่ะ มาครั้งสุดท้ายที่ฉันตกใจมากคือฉันบวมท้องนี่โตค่ะแล้วก็เท้านี่บวมหมดใส่รองเท้าไม่ได้ทีแรกมันผอมก่อนค่ะผอมจนใส่อะไรไม่ได้เหมือนกับกระดูกเดินได้นะคะแล้วก็หมดแรงอาหารไม่อยากทาน ก็นอนอย่างเดียวค่ะนอนอย่างเดียวลืมตาพูดก็ไม่มีแรงที่จะขยับตาที่จะมองคนนะคะ ก็คิดว่าตัวเองนี่คงจะ หมดแล้วค่ะ มาโชคดีค่ะที่ฉันได้เจอกับเซอร์นิตินเบาหวานความดันจากการที่ไปตรวจคุณหมอบอกว่าอย่างนั้น แกก็เลยบอกว่าอย่างนั้นแม่ทานตัวนี้สิลองดูดิฉันบอกว่ายาฝรั่งยังเอาดิฉันไม่อยู่เลย ทุกอย่างที่ฉันทานหมดแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นสำหรับดิฉัน แล้วถามว่าแพงไหมแกบอกว่า มันก็แพงอยู่นะแต่ว่ามันได้ผลดีมากฉันบอกเอาอีกแล้วมาหลอกอีกแล้วให้กินยานู่นยานี่คิดว่าไม่ทานดีกว่าก็เลยปฏิเสธไปจับตรงไหนมันก็ อะไรบุ๋มหมดละค่ะมันบวมฉุกอะค่ะ แกก็บังคับให้ฉันทานก็ฉีกเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้น บอกว่าถ้าแม่ไม่หายหนูไม่เอาตังค์แม่ทานไปเลยนะทานไปได้สัก 4-5 วันแรกนะคะ มันหนักขึ้นมากเลยค่ะจากที่เวียนหัวเนี่ย เวียนหนักขึ้นนะคะ จากที่ขาแขนเนี่ยเรายังพอว่ายกได้ยกไม่ได้เลยค่ะมันหนักไปทุกส่วนของร่างกายพอทานยาไปได้ประมาณ1 เดือนครบกำหนดที่หมอสั่งให้เราไปเช็คค่ะเราก็เข้าไปเช็ค ปรากฏว่า ความดันดิฉันหายไปเบาหวานลดลงจาก200กว่าก็เหลือแค่100กว่า140-150อะไรเราๆนี้ค่ะ แล้วพออีกหมอนัดอีกเดือนหนึ่งให้ไปอีกฉันก็ทานยาตัวนี้มาตลอดนะคะพอทานได้ชุดแรกหมดเอาชุดที่2ต่อ ปรากฏว่า <coughs> เบาหวานความดันของฉันดีขึ้นแล้วก็ไอ้บวมท้องบวมเท้าบวมนี่ยุบไปหมดเลยค่ะ กลับมาสู่สภาพปกติแล้วก็ไปทำมาค้าขายได้แล้วสุดท้ายที่ดิฉันรู้ว่าดิฉันได้หายจากโรคที่ฉันเป็นอยู่โดยคุณหมอนัดค่ะเมื่อเร็วๆเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง ก็ให้ไปเช็คทุกส่วนของร่างกายที่เราเป็นโรคอยู่เพราะว่า ได้กับตัวดิฉันเองซึ่งไม่มีความหวังแล้ว แต่กลับได้ชีวิตคืนใหม่ เพราะว่าเหมือนกับว่าดิฉันได้ชีวิตใหม่ซึ่งว่ามันน่าตายไปแล้วตั้งแต่ ต้นปีละค่ะมันยังอยู่ได้ถึงวันนี้ดิฉันก็ขอขอบคุณ